พี่แนนครับเคยได้ยินเกี่ยวกับส้มสีเลือดไหมครับ
เคยค่ะ ส้มสีเลือดดีมากๆนะคะสำหรับส้มสีเลือดเนี่ยค่ะเขาคือผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะที่มีสีเหมือนกับสีเลือด เขาก็เลยนิยมเรียกกันว่าส้มสีเลือดนั่นเองค่ะ ส้มชนิดนี้นะคะเรียกว่าเป็นส้มสายพันธุ์หนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งเขาจะมีเปลือกที่ค่อนข้างจะหนากว่าส้มทั่วไปแต่รสชาติของเขาเนี่ยค่ะเขาจะมีรสชาติคล้ายๆกับราสเบอร์รี่นั่นเองอร่อยมากๆสำหรับส้มสีเลือดแต่รู้ไหมคะว่าประโยชน์ของส้มสีเลือดนั้นมีเยอะมากๆเพราะว่าในส้มสีเลือดเองนะคะเขามีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแอนโทไซยานินหรือว่าฟลาโวนอยด์นะคะรวมไปถึงกรดไฮดรอกซินามินค่ะและก็ยังมีวิตามินซีสูงมากๆอีกด้วยนะคะสำหรับในส้มสีเลือดรู้ไหมคะว่าสารเหล่านี้สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ในส่วนของการช่วยเร่งการเผาผลาญนะคะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของขับไขมันในร่างกายได้ดีมากๆเลยค่ะและมาในส่วนของผิวพรรณกันบ้างสำหรับส้มสีเลือดนั้นเขาสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อมของร่างกายแล้วก็ยังช่วยลดผดผื่นอาการต่างๆที่เป็นผดเป็นผื่นของร่างกายรวมไปถึงยังช่วยทำให้ผิวพรรณนั้นขาวใสสดใสสว่างขึ้นอีกด้วยนั่นเองค่ะปัจจุบันนี้นะคะ วงการแพทย์แล้วก็ความงามเขาได้นำส้มสีเลือดมาพัฒนากลายเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีชื่อว่าคอลลาเจนนั่นเองและวันนี้เองค่ะผลิตภัณฑ์จาก PSK 2005 จำกัดของเราเนี่ยก็มีคอลลาเจนที่มาจากส้มสีเลือดด้วยเหมือนกันค่ะและในผลิตภัณฑ์ My Colla ตัวนี้นะคะนอกจากจะมีสารสกัดจากส้มสีเลือดแล้วเขายังมีสารสกัดจากไดเปปไทด์แล้วก็ไทรเปปไทด์อีกด้วยค่ะซึ่ง2อย่างนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นราชินีแห่งการทำให้ผิวของเรานั้นขาวสดใสแบบขั้นสุดไปเลยก็ว่าได้และนอกจากจะช่วยบำรุงผิวแล้วเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของการบำรุงเล็บข้อต่อกระดูกแล้วก็เส้นผมของเราให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนก็สามารถที่จะทาน My Colla เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะเข้าไปช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับเซลล์ในร่างกายของเราได้วันนี้เพียงแค่ ดื่มนะคะฉีก1ซองแล้วก็ชงไปในน้ำแบบนี้นะคะถ้าอยากกินแบบเข้มข้นก็ชง2ซองไปเลยค่ะเหมือนแนนเองนะคะวันนี้เราก็กินไปแบบ2ซองแบบรสชาติเข้มข้นไปเลยค่ะ